หยอดยาพิษทำให้ตาแกบอดทุกวันแบบเนี้ย แกไม่มีทางลืมตาดูโลกได้อีกแน่นอน
เฮ้ย นี่เรากลับมามองเห็นแล้วเหรอเนี่ย ที่รัก ที่รักอยู่ไหนอะ
นะคะ บอยมาแล้วนะคะ เรารีบไปหาหมอกันเถอะค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะสาย
ขอบใจมากเลยนะไอ้บอย ที่มาช่วยพี่สะใภ้แกดูแลพี่แบบเนี้ย
ไม่เป็นไรเลยครับพี่แน็ก ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย แต่ผมก็รักพี่เหมือนพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ เรื่องแค่เนี้ยสบายมาก
ไปกันเถอะค่ะ หมอช่วยบอกเขาหน่อยสิว่าเขาอาการแย่ลงอ่ะ
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ ฉันมีจรรยาบรรณ
อ๋อ สงสัยเงินแค่เนี้ยจะน้อยไปใช่ไหม ฉันก็แค่ต้องการให้หมอช่วยบอกสามีของฉันหน่อยอะว่าเขาอาการแย่ลงต้องแอดมิทที่โรงพยาบาล แล้วเงินหมดเนี่ยฉันก็ให้หมอไปใช้เลย
คุณเก็บเงินไว้เถอะค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่คุณมองเห็นเหรอคะ ตั้งแต่เป็นหมอมาเนี่ยฉันไม่เคยเจอเคสแบบนี้เลยนะคะ คนตาบอดมาหลายสิบปีอ่ะ ทำไมจู่ๆถึงมองเห็นล่ะคะเนี่ย ไม่เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะ งั้นเดี๋ยวหมอจะไปบอกภรรยาของคุณนะคะว่าคุณมองเห็นแล้ว
อย่านะครับ คือ ผมยังไม่อยากให้ภรรยาผมรู้ว่า ผมกลับมามองเห็นแล้ว
ทำไมล่ะคะ
คุณหมอลองแหวกม่านดูสิครับ แล้วคุณหมอจะเข้าใจ
หมอเข้าใจแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวหมอจะทำตามที่คนไข้บอกแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นความต้องการของคนไข้อ่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะเดี๋ยวฉันพาไป
คุณหมอคะ อาการของสามีฉันอะเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
มะเหมี่ยว ผมต้องขอโทษด้วยนะ คือตอนเนี้ย หมอบอกผมว่าอาการผมทรุดลงมากเลยอะ ผมต้องอยู่พักฟื้นที่บ้านสักสองสามวัน แล้วก็ ต้องมีคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งหมอเมย เขาเป็นคนจะไปดูแลผมเอง แต่ ตอนนี้ผมต้องรีบหา คนที่จะมาดูแลบริษัท แล้วก็ดูแลทรัพย์สินและตัดสินใจแทนผมทั้งหมดอะ
โถ ที่รักของมะเหมียว ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงแน็กก็ยังมีมะเหมียว กับบอยอยู่ข้างแน็กตลอดไปนะ ไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวมะเหมียวช่วยนะแน็ก
เดี๋ยวครับคุณหมอ ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือ
อาการคุณแน็กเป็นไงบ้างคะ ระคายเคืองตาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่หรอกครับ
ว่าแต่ ทำไมคุณถึงตาบอดได้ล่ะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตั้งแต่ผมคบกับมะเหมี่ยว ผ่านไปหนึ่งปี ผมก็ เริ่มมองไม่เห็นนะ ระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา ผมว่าหมอคนเก่า ที่เขารักษาให้กับผม ก็คงจะถูกมะเหมี่ยวยัดใต้โต๊ะ แต่ตั้งแต่ผมได้มาเจอคุณหมอ เพียงไม่กี่เดือน ผมก็กลับมามองเห็นได้ปกติ ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ที่ทำให้ผมตาสว่าง เรื่องมะเหมี่ยว แล้วก็ ที่ทำให้ผมได้มามองเห็นคุณหมอที่น่ารักแบบคุณ
งั้น มันก็หมายความว่าคุณก็ใกล้จะได้เป็นผู้ที่จัดการทรัพย์สมบัติของไอ้แน็กทั้งหมดแล้วอะดิ
ใช่ พรุ่งนี้ฉันจะแอบใส่ข้อความ ยกทรัพย์สินทั้งหมดมาให้ฉันเป็นผู้ดูแล แค่เรามีลายเซ็นแน็กอะเราก็รวยกันแล้ว
เก่งจังเลย
แน่นอน
ถ้าเธอเริ่มก่อน ก็อย่ามาโวยวายตอนฉันตอบโต้แล้วกัน
เอ่อเอกสารก็ไม่มีปัญหานะครับดูเรียบร้อยดี คุณแน็กเซ็นตรงนี้เลยครับ
เซ็นเลยค่ะแน็ก
ผมหวังว่า จะไม่มีข้อตกลงแอบแฝงใดๆในเอกสารนี้นะครับ
เอ่อ คุณแน็กครับ คุณแน็กเซ็นได้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับเอกสารถูกต้องตามกฎหมายครับ สบายใจได้เลยครับ
ผมว่าเราเลิกแสดงกันเถอะครับ ทั้งผม แล้วก็พวกคุณทุกคน
เฮ้ยนี่ พี่มองเห็นพวกเราเหรอ
หลายวันมาแล้ว
มองเห็น แล้วทำไมไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกวะ
ก็ผมต้องใช้เวลา ในการติดตั้งกล้องวงจรเพื่อเก็บหลักฐานไงล่ะ
กล้องอะไร
ผมว่าเราต่างคนต่างหาทนาย แล้วไปเจอกันในชั้นศาลดีกว่า ผมจะฟ้องพวกคุณให้ถึงที่สุด
เออ เรื่องภายในแบบเนี้ย คนภายนอกอย่างผมอ่ะ ก็ขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว ได้เงินแล้วจะกลับเลยเหรอ
ตอแหล
แล้วไปเจอกันในศาล เฮ้ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เราได้หลักฐานแล้วอ่ะไปกันเถอะค่ะ
Action Project.